สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามารับพระพรใน พระคำให้ชีวิตด้วยกันนะครับวันนี้เป็นของวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง ครับหัวข้อเปโตรไปนำคนต่างชาติมาเชื่อพระเยซู กิจการบทที่ สิบ ข้อ ยี่สิบสาม ถึงข้อ สามสิบสาม ครับ ขอฟังพระวจนะของพระเจ้าจดจ่อจดจำทำความเข้าใจนะครับ เปโตรจึงเชิญพวกเขาเข้าไปข้างในและให้พักอยู่ที่นั่น รุ่งวันรุ่งขึ้นเปโตรลุกขึ้นไปกับพวกเขาและ พี่น้องบางคนที่เมืองยัฟฟาก็ไปด้วย วันต่อมาเขาทั้งหลายไปถึงเมืองซีซาริยาโครเนลิอัสกำลังรอคอยพวกเขาอยู่ และเชิญญาติพี่น้องกับเพื่อนสนิทมาประชุมร่วมกัน เมื่อเปโตรมาถึงโครเนลิอัสก็ต้อนรับเปโตรและทรุดตัวลงแทบเท้าท่านเปโตรจึงประคองโครเนลิอัสให้ลุกขึ้นและกล่าวว่าจงลุกขึ้นยืนข้าพเจ้าก็เป็นเพียงมนุษย์เหมือนกัน ระหว่างที่กำลังสนทนากันเปโตรเข้าไปและเห็นคนจำนวนมากมาอยู่รวมกัน จึงกล่าวกับคนเหล่านั้นว่า พวกท่านทราบแล้วว่าการที่คนยิวจะคบหาหรือเยี่ยมเยียนคนต่างชาติถือว่าเป็นเรื่องต้องห้าม แต่พระเจ้าทรงสำแดงแก่ข้าพเจ้าแล้วว่าไม่ควรถือว่าคนหนึ่งคนใดไม่บริสุทธิ์หรือเป็นมลทิน เพราะเหตุนี้เมื่อท่านใช้คนไปเชิญข้าพเจ้าข้าพเจ้าจึงมาโดยไม่ขัด ข้าพเจ้าขอถามว่าที่ท่านเชิญข้าพเจ้ามานี้มีจุดประสงค์อะไร โครเนลิอัสจึงตอบว่าสี่วันที่แล้วขณะข้าพเจ้ากำลังอธิษฐานอยู่ในบ้านของข้าพเจ้าราวๆตอนนี้คือบ่ายสามโมงมีคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าข้าพเจ้าสวมเสื้อผ้ามันวาวระยิบระยับ คนนั้นกล่าวว่าโครเนลิอัสพระเจ้าทรงระลึกถึงคำอธิษฐานและการทำทานของท่านแล้วเพราะฉะนั้นจงใช้คนไปเมืองยัฟฟาเชิญซีโมนที่เรียกว่าเปโตรมาท่านอาศัยอยู่ในบ้านของซีโมนช่างฟอกหนังที่ริมฝั่งทะเล ข้าพเจ้าจึงใช้คนไปเชิญท่านมาทันทีการที่ท่านมาก็ดีแล้วเวลานี้เราอยู่กันพร้อมหน้าเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าเพื่อฟังสิ่งสารพัดที่พระองค์ตรัสสั่งท่านไว้ พี่น้องครับ พระคำให้ชีวิตครั้งที่แล้วนะครับขณะที่คนของท่านโครเนลิอัสกำลังมาจะมาถึงบ้านที่เปโตรพักอยู่นั้นเวลาใกล้เที่ยงวันครับเปโตรขึ้นไปบนหลังคาขณะกำลังอธิษฐานก็เข้าสู่ภวังค์และเห็นนิมิตที่พระเจ้าต้องการบอกแก่เปโตรว่าอย่าเห็นคนต่างชาติเป็นคนไม่บริสุทธิ์และมลทินห้ามคบหาและพระเจ้าได้ตรัสสั่งให้เปโตรลงไปหาคนที่มาหาท่านและยอมไปกับพวกเขา แล้วคนของท่านโคเนลิอัสก็มาถึงเมื่อเปโตรทราบแล้วก็เชิญให้พวกเขาพักอยู่กับพวกท่าน วันรุ่งขึ้นจึงไปกับเขา พี่น้องครับพระคำให้ชีวิตวันนี้ท่านเปโตรและพี่น้องที่ยัฟฟาก็ไปพบท่านโคเนลิอัสและเปโตรได้ยืนยันว่าพระเจ้าทรงยืนยันว่าเราไม่ควรถือว่าใครไม่บริสุทธิ์หรือมลทินแบบมุมมองของคนยิวท่านจึงได้มาตามคำเชิญ พี่น้องครับประการแรกครับ เปโตรไปตามคำเชิญของท่านโคเนลิอัส เปโตรได้เชิญชายสามคนที่มาหาท่านให้เข้าพักอยู่ในบ้านในคืนวันนั้นทั้งที่เขาทั้งสามเป็นคนต่างชาติท่านคงเข้าใจนิมิตที่พระเจ้าให้กับท่านในเที่ยงวันนั้นแล้วแม้ยังต้องถามไถ่ถึงตัวของท่านโคเนลิอัสในเรื่องต่างๆและในวันรุ่งขึ้นท่านก็เดินทางไปซีซาริยา โดยท่านขอให้พี่น้องคริสเตียนบางคนที่ยัฟฟาไปเป็นเพื่อนท่านและอย่างน้อยคนเหล่านี้ก็จะได้ช่วยท่านระแวดระวังเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติและเป็นพยานในการเดินทางไปและการใช้เวลาอยู่ที่นั่นด้วยนะครับ เมื่อไปถึงที่นั่นที่บ้านของท่านโคเนลิอัสก็พบท่านโคเนลิอัสกำลังรอคอยท่านเปโตรอยู่และยังได้เชิญญาติพี่น้องกับเพื่อนสนิทมาร่วมประชุมด้วยเพราะท่านคงอยากให้คนเหล่านี้ซึ่งอาจมีบางคนที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้าให้ได้มีโอกาสฟังข่าวคำกล่าวของท่านเปโตรที่พระเจ้าทรงให้ท่านไปเชิญมาและท่านเปโตรเป็นผู้นำอัครทูตด้วยจึงมีคนมากันมากเพื่อฟังท่าน พี่น้องครับประการที่สองโคเนลิอัสให้เกียรติเปโตรมากโคเนลิอัสถึงกับทรุดตัวลงแทบเท้าเปโตรนายร้อยผู้นี้เป็นคนถ่อมถ่อมตนถ่อมใจมากและถือว่าเปโตรเป็นคนของพระเจ้าขณะเดียวกันเปโตรก็รีบประคองท่านให้ลุกขึ้นและบอกให้ยืน เพราะเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน พี่น้องครับสองท่านมีข้ออ้างมากมายครับที่จะถือตัวว่าตนอยู่เหนือกว่า ในร้อยกองทหารโรมมีอำนาจมากต่อคนยิวที่เป็นเมืองขึ้นและสามารถออกคำสั่งให้ทำอะไรก็ได้ ให้แบกของเดินไปให้ท่านหนึ่งกิโลเมตรหรือจับกุมทำร้ายหากสงสัยว่าเป็นคนร้ายแต่ท่านกลับมองเปโตรเป็นคนของพระเจ้าสูงสุดโอ้ ท่านแสดงการต้อนรับอย่างให้เกียรติมากเลยเปโตรนั้นก็เป็นอัครทูตของพระเจ้า ท่านรู้จักวางตัวและตระหนักว่าท่านก็เป็นมนุษย์เหมือนกันเท่านั้น แต่อย่าลืมนะครับว่าท่านเป็นคนยิวด้วยโดยทั่วไปแล้วคนยิวมักดูหมิ่นคนต่างชาติว่าต่ำกว่าเป็นแค่สุนัข แต่ท่านทั้งสองมองอีกคนหนึ่งและให้เกียรติดังนั้นภาพสวยงามจึงเกิดขึ้นเมื่อไม่ได้มองดูกันที่ศักดิ์ศรีตำแหน่งอำนาจเกียรติเงินความรอบรู้ แต่มองกันตามความเป็นจริงเราเป็นคน เหมือนกัน เราคงจะเกลียดกันชาติ เราคงจะเกลียดชังกันยากขึ้นนะครับเพราะเราต่างก็เป็นมนุษย์ที่มีความผิดบาปเหมือนกันและต้องการพระคุณของพระเจ้ามา ถึงเราเหมือนเหมือนกันครับ ประการที่สาม พระเจ้าทรงยืนยันว่าทุกชนชาติไม่มลทิน คำว่ามลทินนี่หมายถึงคนยิวมองดูคนต่างชาติแล้วดูหมิ่น ว่าเป็นเหมือนคนมีมลทินบาปเพราะไม่ได้รู้จักพระเจ้าแท้จริงนี่เป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องของคนยิวนะครับเพราะเราทุกคนล้วนเป็นคนบาปและทำสิ่งผิดบาปเหมือนกันหมดไม่มีชนชาติไหนสูงส่งกว่าชนชาติอื่นแม้แต่คนยิวที่เขาเป็นชาติที่พระเจ้าทรงเลือกแต่นี่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นนั้นมีคุณค่าน้อยกว่าเขา เขาถูกพระเจ้าเลือกเป็นพระคุณของพระเจ้าแล้วแต่เขาไม่ได้มีคุณค่ามากกว่าคนอื่นในสายพระเนตรของพระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงสร้างเราทุกคนและรักทุกคนแต่เพราะความคิดแบบนี้ทำให้ความจริงของพระเจ้าที่ส่งมาถึงคนยิวไม่แพร่ออกไปยังคนต่างชาติครับคนยิวจึงเป็นอุปสรรคที่คนต่างชาติจะมาเชื่อพระเจ้า พระเจ้าบอกกับอับราฮัมในปฐมกาลบทที่สิบสองข้อสามบอกบอกว่าบรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะได้พรพระเจ้าพระเจ้ายืนยันครับว่าคนยิวที่พระเจ้าเลือกสรรจะได้พรก่อนและจากนั้นคนต่างชาติ ทั่วโลกจะได้พรเพราะคนยิวแต่คนต่างชาติถูกดูหมิ่นจากคนยิวเสมอและไม่อยากมาเชื่อพระเจ้าพวกเขาก็ขาดพระพรของพระเจ้าไป จนเมื่อพระเยซูคริสต์มาตายไถ่บาปข่าวประเสริฐประกาศออกไปจึงมีคนมาเชื่อมากมายนะครับเพราะพระยาพระเยซูคริสต์เจ้าทรงสั่งให้เราจงออกไปประกาศ กับบรรดาประชาชาติพี่น้องครับดังนั้นท่านเปโตรจึงกล่าวไว้ชัดเจนว่าการที่คนยิวจะคบหาหรือเยี่ยมเยียนคนต่างชาติถือว่าเป็นเรื่องต้องห้าม แต่พระเจ้าทรงสำแดงแก่ข้าพเจ้าแล้วว่าไม่ควรถือว่าคนหนึ่งคนใดไม่บริสุทธิ์หรือเป็นมลทินเพราะเหตุนี้เมื่อท่านใช้คนไปเชิญข้าพเจ้าข้าพเจ้าจึงมาโดยไม่ขัด พี่น้องครับเมื่อกล่าวเช่นนี้แล้วกำแพงที่กั้นระหว่างคนยิวและคนต่างชาติก็ถูกรื้อลง คำสอนของท่านจึงเป็นพระพรแก่พวกเขาและนำความรอดแก่ทุกคนที่มาในวันนั้นและพระเจ้าทรงทำหมายสำคัญยิ่งใหญ่แก่พวกคนต่างชาติด้วยเราจะดูในครั้งต่อๆไปนะครับพี่น้องครับผมมีสองคำถามวันนี้พระคำให้ชีวิตวันพฤหัสที่ยี่สิบสามมิถุนายนสองพันยี่สิบสองหัวข้อ เปโตรไปนำคนต่างชาติมาเชื่อพระเยซูกิจการบทที่สิบข้อยี่สิบสามถึงข้อสามสิบสามครับ คำถามแรกครับปัญหาคนยิวและคนต่างชาตินั้นหมักหมมมาเป็นเวลาหลายร้อยปีครับทำให้ความจริงของพระเจ้าถูกปิดกั้นไว้จากคนต่างชาติจนพระเยซูคริสต์เสด็จมาและสั่งให้เราออกไปประกาศให้เรารักคนอื่นที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าด้วยท่านมีใครไหมครับพี่น้อง ที่ท่านไม่อยากออกไปบอกข่าวแห่งความรอดของพระเจ้าแก่เขา เพราะอะไรครับ และท่านจะชนะความรู้สึกนี้ได้อย่างไร นะครับคำถามที่สองครับท่านรู้สึกต่อคนต่างชาติ ที่ท่านรู้สึกต่อคนต่างความเชื่อหรือต่างศาสนาอย่างไรครับโดยเฉพาะคนที่เคร่งในศาสนาของเขาหากให้ท่านต้องคบหากับเขาท่านจะยินดีคบหาหรือไม่ครับเพราะอะไร ถ้าท่านอยากประกาศกับเขาท่านคิดว่าจะเริ่มต้นเตรียมใจของท่านอย่างไรที่จะสื่อความรักของพระเจ้าให้เขาได้โอ้พี่น้องครับนาขอพี่น้องพิจารณาในเรื่องนี้นะครับและได้เปิดใจของท่านที่จะ นำข่าวประเสริฐไปยังทุกคน ทั้งที่ท่านชอบหรือไม่ท่านหรือท่านไม่ชอบทั้งที่เขายอมรับดีๆหรือจะต่อต้านท่านเพราะนี่เป็นข่าวประเสริฐที่จะต้องไปถึงทุกคนครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับเวลานี้อธิษฐานด้วยกัน พระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าให้เรื่องของเปโตรกับท่านโคเนเลียสนี้เตือนใจของเรา ว่าไม่มีใครสักคนแหละที่พระเจ้าไม่พอพระทัยที่เขาจะรอดแต่พระเจ้าทรงอยากให้ทุกคนรอดยกเว้นว่าเขาปฏิเสธความรอดนี้ด้วยตัวของเขาเอง ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่เราจะเรียนรู้เรื่องนี้เหมือนกับที่ สมัยของท่านเปโตรได้เรียนรู้อัครทูตในยุคนั้นได้เรียนรู้และ คริสเตียนในยุคนั้นได้เรียนรู้ว่าพระเจ้าทรง นำความรอดมาถึงทุกคนและความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในบรรดาคริสเตียนคนยิวกับคนต่างชาติจึงเกิดขึ้นและนี่เป็นสิ่งที่สำคัญต่อคริสตจักร ในอนาคตจนถึงปัจจุบันนี้ เราเป็นพี่น้องกันเป็นกายเดียวกันถูกต้องตามพระวจนะคำของพระเจ้าจริงๆขอพระเจ้าอวยพระพรและสอนเราที่จะรักคนอื่น เหมือนเขาเป็นกายเดียวกันกับเราในพระคริสต์ขอพระเจ้าได้รับเกียรติจากชีวิตของเราด้วยเถิดในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าความรอดมาถึงคนทุกชาติความรอดมาถึงเราในยุคปัจจุบันนี้เราไม่ รู้สึกรังเกียจเดียดฉันคนต่างชาติที่ประเทศเขาเศรษฐกิจต่ำกว่าเราหรือสูงกว่าเราเราล้วนต่างเป็นพี่น้องกันขอพระเจ้าทรงโปรดสอนและสร้างใจเราแบบนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ